ເຮລໂລ สบายดี สวัสดีค่ะ สาววอนเองเด้อเนาะ มื้อนี้สาววอนสิขอมารีแอคชั่นคลิปคลิปหนึ่งเนาะ ที่สาววอนได้เห็นก็ประมาณเดือนที่แล้วเนาะ แต่บ่ได้มีโอกาสได้มาเฮ็ดคลิปเนาะ เนื่องจากว่าสาววอนบ่ได้มีช่อง YouTube เนาะ ก็หากะมีช่อง YouTube เนาะ ถึงจะเป็นคลิปที่ผ่านมาแล้ว แต่ว่าสาววอนก็ยังอยากนำเสนอให้ทุกคนได้เห็นเนาะ โดยเฉพาะคนลาวเนาะ แล้วก็คนไทยนำเนาะ เป็นคลิปที่สาววอนประทับใจแฮงเนาะ แล้วก็ตื้นตันเนาะ กั้นน้ำตาเกือบบ่อยู่เลยทุกคน คือประเด็นคือมีเด็กน้อยลาวคนหนึ่งเนาะ อายุเพียง 7 เดือนเนาะ ได้ป่วยเป็นโรคหัวใจเนาะ ซึ่งต้องได้รับการປິ່ນປົวอย่างຮີບດ່ວນทุกคน ซึ่งมีโครงการเนาะ จากประเทศไทยที่ชื่อว่าเนาะ รักหัวใจเด็กน้อยข้ามโขงทุกคน แค่ชื่อก็ซึ้งแฮงเนาะ ตื้นตันแฮงแล้วเนาะทุกคน แล้วก็เพิ่นก็จะมีโครงการนี้เนาะ จะมีการร่วมมือจากเอกอัครราชทูตไทยเนาะ ถ้าเว้าผิดก็ขอโทษขออภัยเนาะ กับนครหลวงเวียงจันทน์เนาะ แล้วก็สภากาชาดไทยเนาะ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ทุกคน แล้วก็มีอีกหลายๆ ภาคส่วน หลายๆ หน่วยงานเนาะ ที่ว่ามีส่วนร่วมในโครงการนี้เนาะ เพิ่นได้ช่วยเหลือเด็กน้อยลาวคนนี้เนาะ ได้นำส่งโรงพยาบาลได้ทันท่วงทีทันเวลาเนาะ ซึ่งได้นำเด็กน้อยผู้นี้เนาะ จากโฮงหมอหนองคายเนาะ ไปโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เนาะ ที่กรุงเทพเนาะ ซึ่งใช้ระยะทางเดินทางไปก็ประมาณ 500 เมตรเนาะ 500 กิโลเมตรเนาะทุกคน ใช้เวลาประมาณ 6 ชั่วโมงเนาะทุกคน แล้วก็มีขบวนรถตำรวจเนาะ คอยให้ความสะดวกเนาะ ตลอดเส้นทางเลย และมีทีมแพทย์เนาะ ให้การดูแลอย่างใกล้ชิดเนาะ สาววอนก็ขออนุญาตเจ้าของคลิปเนาะ ขออนุญาตช่องข่าวไทย PBS เนาะ นำเนาะ ขออนุญาตเด้อเนาะ แล้วก็ขอบใจที่นำเสนอเนาะ ข่าวดีๆ แบบนี้ให้ทุกคนได้เบิ่งได้เห็นเนาะทุกคน เชิญทุกคนไปรับชมคลิปพร้อมๆ กันเลยเนาะ
รถพยาบาลนำเด็กชายวัย 7 เดือน ชาวลาว ที่ต้องเข้ารับการผ่าตัดหัวใจเร่งด่วน เดินทางจากจังหวัดหนองคายค่ะ โดยมีจุดหมายปลายทางส่งให้ถึงมือหมอที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ระยะทางกว่า 500 กิโลเมตรค่ะ โดยออกเดินทางมาตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกา 30 นาที การนำตัวเด็กน้อยส่งโรงพยาบาลในครั้งนี้มีขบวนรถตำรวจคอยอำนวยความสะดวกตลอดเส้นทางค่ะ มีช่วงหนึ่งที่ขบวนรถขับผ่านด้านหน้าสถานีไทย PBS ของเรานะคะทีมข่าวสามารถจับภาพเอาไว้ได้ และการเดินทางในครั้งนี้มีกรอบเวลาที่จะต้องถึงจุดหมายปลายทางก่อนเวลา 14 นาฬิกาเพราะว่าเด็กมีภาวะตัวเขียวค่ะต้องได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วนซึ่งระหว่างทางก็มีทีมแพทย์ดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะมีคนจำนวนมากอยู่ในเส้นทาง แล้วก็มีส่วนร่วมในภารกิจสำคัญในครั้งนี้แม้แต่คนที่แชร์ในภารกิจขอเส้นทางก็เป็นส่วนหนึ่งในช่วงเวลาที่มีความหมายของเด็กน้อยคนนี้ด้วยค่ะ
พันตำรวจเอกจิรัตน์กฤษจารุณพัฒน์รองผู้บังคับการตำรวจจราจร บอกว่าภารกิจลักษณะนี้มีไม่บ่อยนะครับปกติแล้วเนี่ยจะเป็นการอำนวยความสะดวกในการส่งอวัยวะเพื่อการรักษาครับแต่ครั้งนี้ค่อนข้างเสี่ยงครับเพราะว่ามีข้อจำกัดเรื่องระยะเวลาต้องหลีกเลี่ยงการจราจรที่ติดขัดซึ่งวันนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากประชาชนเป็นอย่างดีครับ
ก็อย่างที่รับทราบกันอยู่ก็คือการรับส่งผู้ป่วยฉุกเฉินนะฮะและที่สำคัญก็คือโรคอวัยวะหัวใจนะครับที่อันนี้อย่างอวัยวะหัวใจเนี่ยอย่างตอนนี้ก็เริ่มรู้กันแล้วว่าออกมาจากผู้มอบมาถึงผู้รับเนี่ยใช้เวลาแค่4 ชั่วโมงแล้วก็ต้องลดเวลาการเดินทางเพื่อเพิ่มเวลาให้คุณหมอครับ แต่อย่างเนี้ย เพิ่งจะมีการประสานมานะครับประสานก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็มาไกลด้วยนะครับมาไกลครับราบรื่นดีครับเป็นเรื่องที่ดีครับเพราะว่าปกติอาจจะมีแค่ ใกล้ๆกรุงเทพอย่างหัวใจใกล้กรุงเทพแต่เนี้ยมาจากไกลมากแล้วก็มีการประสานทางหลวงประสานทางกรุงเทพแล้วก็ที่สำคัญอย่างที่เรียนไปแล้วก็คือตามเพจต่างๆเนี่ยให้พี่น้องประชาชนรู้ว่าอ๋อวันนี้จะมีนะสัญญาณไฟว่ามันก็เป็นการตระหนักรู้ว่าอ๋อขบวนนี้จะมาช่วยหลบทางเขาหน่อย
หลายคนอาจจะตั้งคำถามว่าแล้วทำไมไม่นำเด็กชายส่งโรงพยาบาลด้วยเฮลิคอปเตอร์นะคะมีคำตอบค่ะผู้อำนวยการโรงพยาบาลหนองคายบอกว่าเหตุผลก็คือเด็กมีอาการป่วยด้วยโรคผนังหัวใจรั่วแล้วก็อายุยังน้อยความกดอากาศนั้นอาจจะทำให้เด็กร้องจนตัวเขียวซึ่งไม่ปลอดภัยกับเด็ก สำหรับภารกิจหลังจากส่งตัวไปผ่าตัดที่กรุงเทพแล้วถ้าดำเนินการเสร็จแพทย์ก็จะประเมินอาการอีกครั้งหนึ่งนะคะถ้าประเมินแล้วว่าปลอดภัยก็จะส่งตัวกลับมาพักฟื้นที่โรงพยาบาลหนองคายต่อจนผู้ป่วยอาการปกติจากนั้นก็จะส่งตัวกลับบ้านค่ะ สำหรับเด็กชายวัย7 เดือนคนนี้เป็นผู้ป่วยในโครงการที่ใช้ชื่อว่ารักหัวใจเด็กน้อยข้ามโขงค่ะ
จุดเริ่มต้นครับเริ่มจากการที่ฝั่งไทยเราไปออกหน่วยร่วมคัดกรองเด็กที่ป่วยเป็นโรคหัวใจจากประเทศลาว 92 คนครับนี่เป็นความร่วมมือระหว่างเอกอัครราชทูตไทยณนครหลวงเวียงจันทร์กับสภากาชาดไทยโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับแล้วก็มีอีกหลายหน่วยงานครับที่ช่วยกันในเรื่องนี้หลังจากนี้ก็จะมีการทยอยส่งตัวผู้ป่วยที่ผ่านการคัดกรองอีก 37 คนนะครับมาผ่าตัดรักษาที่ประเทศไทยโดยไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
ส่วนใหญ่เขาก็จะผ่าตัดไปเปลี่ยนเส้นเลือดนะฮะแล้วก็ ขึ้นกับพยาธิสภาพของหัวใจนะฮะก็ส่วนใหญ่เด็กที่มีภาวะผิดปกติคือเขียวแต่กำเนิดเนี่ยมักจะเป็น หัวใจผิดปกติแต่กำเนิดนะฮะซึ่งกลุ่มนี้ ถ้าไม่ได้รับการรักษาส่วนใหญ่เด็กก็จะติดเชื้อทางเดินหายใจ แล้วก็เลี้ยงไม่โตส่วนใหญ่ก็เสียชีวิตฮะ
สำหรับการส่งตัวเด็กชาวลาวมารับการผ่าตัดที่ไทยผู้ป่วยอายุ 7 เดือนคนนี้เป็นผู้ป่วยรายที่ 2 นะคะ ผู้ป่วยรายแรกนั้นเป็นเด็กชายอายุ 10 เดือน เข้ารับการผ่าตัดเรียบร้อยแล้ว ส่วนคนที่ 3 ที่อยู่ระหว่างการดำเนินการหลังจากนี้เป็นผู้ป่วยเพศหญิงอายุ 1 ปี มีภาวะหัวใจผิดปกติแต่กำเนิดค่ะ โดยแพทย์จะประเมินอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งก่อนจะนัดหมายวันผ่าตัดอีกครั้งค่ะ
คลิปจบแล้วทุกคนเนาะเป็นแนวใดเนาะ อันนี้คือจากใจ เนาะจากใจสาวอนเนาะในฐานะที่เป็นคนลาวคนหนึ่งเนาะก็ขอขอบใจเนาะทุกภาคส่วนทุกหน่วยงานเนาะขอบใจเนาะ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เนาะขอบใจ ทุกๆหน่วยงานเลยบ่ว่าสิเป็นเนาะ ตำรวจเนาะแล้วก็ ทีมแพทย์เนาะ ทุกๆคนเลยเนาะ มันเป็นโครงการที่ดีหลายเนาะเป็นโครงการที่แบบสุดยอดเลย เนาะอันนี้คือแบบนับถือเลยจิตใจเนาะของชาวไทยที่แบบมีน้ำใจช่วยเหลือเนาะ ทุกคนอันนี้ก็คือแบบจากใจอีหลีเนาะขอบใจทุกๆคนที่มีส่วนร่วมเนาะคลิปนี้เนาะก็สิได้จบเพียง ส่ำนี้เนาะทุกคนเอาไว้เจอ กันคลิปหน้าเนาะ สาวอนก็ขอกล่าวคำว่าบ๊ายบาย